ภูเก็ตไลฟ์ทีวีสถานีโทรทัศน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วันนี้คุณดูแลตัวเองแล้วหรือยัง มาดูกันนะคะว่าปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นได้อย่างไร อากาศที่ร้อน การจราจรที่วุ่นวาย หรือแม้ตึกราบ้านช่องที่แออัด แล้ววันนี้คุณเลือกทานอะไร และสุขภาพของคุณล่ะ เป็นอย่างไร ไม่ว่าสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร เพียงคุณหันมาใส่ใจกันสักนิด มาร่วมดูแลสุขภาพไปพร้อมกับเราที่นี่ Healthy Talk เร็วๆนี้
ภูเก็ตไลฟ์ทีวีสถานีโทรทัศน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง